เขาซื้อหนังสือเรื่องการผ่าตัดมาให้ท่านอ่านเนี่ยท่านกล้าจะผ่าไหม พี่น้อง นี่คือสิ่งที่เราจำเป็นที่จะต้องรับรู้ นะครับเพราะคนที่มีสติปัญญานั้นคนที่เดินทางซึ่งทางนั้น จะทำให้เราได้รับกับความสุขในอาคิเราะห์โน้นเราต้องเดินทางอย่างนี้เพราะว่าเราคือคนสองโลก พี่น้องครับ ในขณะที่เรายืนละหมาด ในขณะที่เราอ่านกุรอาน ถ้าเราไม่รู้ความหมายเนี่ย บางครั้งเนี่ยเราละหมาดนะ4 รอกะอัต แต่ไปรู้อีตอนตัสซะฮุดแล้วเนี่ยนั่งตัสซะฮุดแล้วเพิ่งรู้ว่าเราละหมาดเนี่ยเราจะได้อะไรบ้าง เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ การศึกษาการแบ่งเวลาเรียนรู้การแบ่งเวลามารับฟังในเรื่องราวที่เป็นศาสนาของอัลลอฮ์เป็นเรื่องวาญิบ วาญิบไหมครับ การศึกษาการเรียนรู้เป็นเรื่องจำเป็นไหม ถ้าท่านบอกว่าไม่เป็นเรื่องจำเป็นท่านก็ละหมาดทำอิบาดะห์เป็นประเพณีอ๋อประเพณีเขาละหมาดกันเราก็ละหมาด แล้วก็ละหมาดยับยั้งเรื่องไม่ดีไม่งามก็ไม่ได้อ๋อประเพณีเขาถือศีลอดกันเราก็ถือศีลอดตามไปด้วยเพราะประเพณีเขาถือตาก็มองสิ่งชั่วลิ้นก็พูดสิ่งชั่วไปเพราะเราไม่รู้ไงว่าละหมาดเพื่ออะไรและบวชเพื่ออะไร